อะไรยังไงพี่
ก็ ก็จริงๆแล้วก็ตามที่พี่บุ๋มพูดเลยก็คือแบบนั้นเขาไม่ได้ฝนไม่ได้ฟ้องพี่บุ๋ม
ค่ะ
และฝนก็ไม่ได้ฟ้องใครด้วยเป็นในส่วนของนิตยสารสุขภาพดีฟ้องทีวีพูล
อืมยังไงคะเรื่องอะไรที่มาที่ไปของเรื่อง
ก็เป็นเรื่องในส่วนของลิขสิทธิ์ของชุดว่ายน้ำเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ที่ตามที่ข่าวเห็นนะคะคือมันเป็นเซตของเอ่อนิตยสารสุขภาพดีอยู่แล้วแล้วก็เอ่อเขาก็มีการผิดพลาดกันภายในทางของเขาอะนะคะซึ่งแล้วทีวีพูลก็เอาไปลงแต่ในเรื่องในส่วนของเขาเรียกอะไรความจริงความชัดเจนว่าการผิดพลาดเกิดขึ้นจากใครอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆคือเราก็ไม่ได้ไปรู้กับเขาเราก็ในส่วนของสุขภาพดีก็คือทำตามหน้าที่ที่
ค่ะ
อืม
ต้องทำใช่
และในส่วนแล้วในเราในส่วนของเราเองที่เป็นผู้บริหารเรามีการดำเนินการยังไงบ้าง
มีได้คุยเบื้องต้น
ในส่วนของเราเออ
ในเบื้องต้นยังไงคะหมายถึง
มีการเข้าติดต่อคุยขอเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
เคลียร์ไกล่เกลี่ย
มีค่ะมีการพี่บุ๋มไม่ใช่ค่ะเราต้องขอเคลียร์นิดนึงคือว่าพี่บุ๋มเป็นเป็นเป็นนางแบบ
ตัวกลางใช่ไหม
เฉยๆนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้คือเป็นเป็นในเรื่องของการดิวซึ่งเราไม่รู้ว่าทางทาง บี เอส ซี ฝนไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าใช่ไหม บี เอส ซี ใช่ไหมช่วยนะทาง บี เอส ซี เนี่ยฝนไม่รู้ว่าเขามีการดิวกับพี่บุ๋มยังไงนะคะแล้วก็ก็คือก็มาถ่ายปกให้เรา
อืม
แค่นั้นแล้วก็เออในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ด้วยความสนิท
อืม
เราก็ให้ไฟล์รูปไว้
อืม
ก็ตามนั้น
แต่เขาเอาไปลงในผิดเยอะไปหน่อยใช่ไหม
คืออันนี้มันเป็นความผิดพลาดของเขาซึ่งเราไม่รู้ว่าภายในจริงๆเป็นยังไงเพราะว่าเราได้มีการโทรไปแล้วได้มีการถามแล้วก็ก็เหมือนกับเป็นลักษณะว่าเป็นคนนั้นคนนี้คนนี้ก็ยังหาหาสาเหตุไม่ได้ทีนี้พอในส่วนของในเรื่องของทนายเขาก็ต้องทำตาม
อืม อืม อืม
ทำตามกระบวนการใช่
โดยเบื้องต้น เบื้องต้นฟ้องไปยังไงเท่าไหร่คะพี่
ยังไม่ได้ฟ้องเลยจริงๆคือแค่ยื่นโนติสเฉยๆโนติสเข้าไปเฉยๆ
อืม
มีข่าวว่าสิบหกล้านนี่ถึงไหมครับตามจำนวนยอดขายที่ทางนู้นเขาจำหน่าย
เขาต้องตีค่ะเขาต้องตีออกมาเป็นประเมินว่าหนังสือทีวีพูพิมพ์กี่เล่มคือก็ตามกระบวนการนะคะตามแบบนั้นใช่
แล้วทีนี้ทางตัวพี่บุ๋มเองได้มีการมาเป็นตัวกลางกับทางเราแล้วก็ทางวีพูยังไงบ้าง
อืม
ทางพี่บุ๋มเขาสนิทกับหุ้นส่วนฝน
อืม
นะคะคือหนังสือสุขภาพดีเนี่ยมีหุ้นทั้งหมดสี่คนมีฝนมีสเตฟานมีคุณวีระเดชแล้วก็มีคุณยุ้ย
อืม
นะคะสี่คนซึ่งฝนกับฟานเนี่ยเป็นหุ้นเล็ก
อืม
คุณวีระเดชกับคุณยุ้ยเนี่ยเป็นหุ้นใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเหตุผลหรืออะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องฟังทางของเขา
อืม
ถ้าเขาบอกว่าเขาเขาต้องทำ
อืม
เพื่อความถูกต้องก็โอเคเราก็ต้องยอมอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนทีนี้พี่บุ๋มเนี่ยจะสนิทกับฝนไหมรู้จักสนิทกันแต่ว่าเขาจะสนิทกับคุณวีระเดชมากกว่า
อืม
ในส่วนที่ว่าเขามาคุยกันแล้วลงเอยยังไงนี่ฝนไม่ทราบ
อืม
ค่ะ
ทางนู้นมีติดต่อมาเคลียร์อะไรกันหรือยังพี่ครู
ก็
ยังคุยอะไรมากไม่ได้อะค่ะมันเป็นในเรื่องของกระบวนการอยู่ทีนี้คือถ้าพูดไปมันก็ ไม่ไม่ใช
อืม
พี่ฝนแต่จริงไหมครับที่หมายศาลไปอยู่ที่ทางฝ่ายนู้นแล้วเหมือนประมาณว่าเรียกคุยกันแล้ว
ตอนนี้มันอ่ยู่ในขั้นตอนไหน
ฝนว่ามันไม่ใช่เรื่องของหมายศาลนะคะต้องเข้าใจหมายมันเป็นโนติสมันคือเป็นการยื่นจากจดหมายฉบับหนึ่งจากทนายที่ยื่นไปว่ามันมีการทำผิดอย่างนี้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 นะคะจะ
อืม
อืม
ต้องมานั่งเคลียร์กันอย่างนี้
มันเป็นจดหมายเตือน
ถ้าสมมติคือเรากระบวนการเป็นอย่างนี้ทีนี้พอทางนู้นเนี่ยเขาไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกปุ๊บ เราถึงต้องมีการเข้ากระบวนการของศาลซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เข้ากระบวนการของศาลค่ะมันยังอยู่ใน
อืม
อ๋อ
กระบวนการของแค่การยื่นจดหมายไป
อืมอืม
แล้วเรายื่น
มีมีแนวโน้มไหมครับพี่
โดยทนายเป็นคนยื่น
มีแนวโน้มจะฟ้องไหม
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเรื่องมันจะจบเร็วแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เรายื่น notice ไปแล้วแล้วทางนู้นมีกระมี
อืม
feedback กลับมายังไงบ้าง
กระแสตอบรับ
มีค่ะมีค่ะก็มีการพูดคุยติดต่อกลับมาตลอดตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยอยู่ใช่
อาจจะมีการตกลงนอกรอบเพื่อจะ
ใช่นอกรอบค่ะนอกรอบใช่อุ้ยถึงเรื่องถึงศาล
ยุติกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ศาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นานใช่ค่ะ
ตอนนี้พี่บุ๋มเองเขาก็ค่อนข้างเครียดหนักใจกดดันกับข่าว
หนักจะ อืม
เหมือนเขาเป็นคนกลางแล้วเขาแบบไม่อยากให้มีปัญหากันเลย
เหมือนกัน อืมอืม
ก็มันก็ตามกระบวนการนะคะอย่าไปเครียดพี่บุ๋มมันยังไม่เครียดเลย
อืม
คนถามผลฟ้องพี่บุ๋มเหรอเปล่าผมไม่ได้ฟ้องผมบอกสุขภาพดีเป็น
เออ
อืม
เป็นในกระบวนการของหนังสือเป็นกระบวนการของบริษัทที่เขาจะต้องทำเพื่อความถูกต้องเฉย
สำหรับตัวพี่ฝนเองก็ไม่มีปัญหาอะไรกับพี่บุ๋มก็ยังร่วมงานกันได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มันคือจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่บุ๋มเลยพี่บุ๋มเป็นแค่นางแบบเป็นแค่พรีเซนเตอร์ที่เป็นตัวกลางเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วความสัมพันธ์ตัวพี่ฝนกับทางนู้นล่ะคะเผื่อจะต้องร่วมงานกันอะไรอย่างงี้
กับทางพี่ติ๋ม
เออ
กลัวไหม
เออเผื่อต้องขึ้นปกเขาอะไรอย่างงี้
เออ
คือเอาจริงๆเลยนะคะ
เออฮะ
คือทางทางทางหุ้นส่วนอะถามมาแล้ว
มีไหมค์เขาเปล่าวะ
มีไมค์เขาหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ก็มันก็ดีเหมือนกันได้พูด
เออยังไงพี่ผม
คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะคะพี่ติ๋มคือว่าทางหุ้นส่วนเขาโทรมาถามแล้วว่าเขาจะต้องเขาจะต้องดำเนินกำดำเนินการฝนก็เลยเป็นแบบว่าแกแกจะมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ย
อืม
ฝนก็แบบก็มันก็ก็พี่ใหญ่กว่าพี่อยากทำอะไรพี่ก็ต้องทำฝนก็พูดไปตามตรงอ่ะ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบก็อ่ะก็ทำไปเถอะแต่ก็ในใจลึกๆรู้ว่าไม่น่าจะไปถึงขั้นใหญ่โตอะไรขนาดนั้นหรอก
ส่วนตัวเราคิดว่ามันน่าจะเคลียร์กันได้
เออผมว่าเดี๋ยวก็คงจบแล้วล่ะ
ถ้าถ้าไม่ได้ขึ้นปกเขาก็โอเคเนาะหลังจากนี้
โอ้เหนื่อยปวดหัวเลยข้าวยังไม่ได้ทาน
ขึ้นบอกตัวเอง
ใช่
โอเค
ค่ะ
โอเค
ไม่มีไม่ได้ก็พยายามก็ ต้องขอบคุณฟานนะเพราะว่าเหมือนฟานจะไปเจอพี่ติ๋มด้วยอะไรเงี้ยแล้วฟานก็แบบว่าไปไปเคลียร์ให้เข้าใจว่าจริงๆเราเป็นหุ้นเล็กๆฝนกับฟานเนี่ยเป็นหุ้นเล็กๆแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนของหุ้นใหญ่ที่เขาเป็นคนที่เขาต้องทำเพื่อกระบวนการของเขาไป
โดยส่วนตัวแล้วพี่ผมได้ติดต่อไปที่พี่ติ๋มหรือยังได้คุยกันหรือยัง
พูดตรงๆว่าไม่กล้า พูดตรงๆเลยค่ะว่าไม่กล้า ตอนแรกเขาก็จะถามว่าให้เราให้เราโทรไปก่อนไหมก็ไม่กล้าอีกอ่ะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงอะไรเงี้ยก็เลย ด้วยความที่เด็กไม่กล้าก็เลยต้องให้ผู้ใหญ่จัดการอะไรเงี้ยไป
เรียกพี่แจ็คแทนเนาะแจ็คกะลีน
พี่แจ๊กกะลีนฮะ
เออไม่กล้าแล้วเอก็โทรมานะพี่ฝนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแบบแกโทรไปคุยกับพี่ยักษ์
โอเคนะ
โอเคโอเคค่ะ
เอ อ